โอ้ลูก ไหนดูหน้าดูตาที่ดูทำหน้า
อืม
เอ๊ะเป็นไงบ้าง
น่ารักนะไม่ดุ
ใช่ก็อยู่หน้าตาน่าเอ็นดูค่ะ
เป็นหมาจรเหรออะไรพี่
หมาจรค่ะ
อ๋อได้อ๋อพี่คนเดียวกับที่พาน้องหมาด้วยกันไหมอ๋อ
จ้าใช่ค่ะ
เดี๋ยว
น้อง
แต่ตัวนี้นะ
ฟันหักหมดแล้วลูก <laughs> ฟันหักหมดแล้วเหรอ ไข่นาว โอ้ลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่ดูหน่อยที
มัน บอกพ่อบอกหมอแกว่าเดี๋ยว
โอ้น่าเอ็นดู
ไปว่างก่อน แต่ยังไงตำแหน่งไหมถ้าไม่ต้องพี่นะเดี๋ยวพี่จะบอกให้เดี๋ยวหลังเยี่ยมเสร็จ
โอ้ เดี๋ยวแม่ดูหน่อยแม่ดูหน่อย โอ้แต่ว่าเขากินได้เลยได้ใช่ไหมคะ
กินได้กินได้กินดีนะถ่ายก็เป็นก้อนแข็งดี
อืม
เรื่องระบบอาหารระบบการกินระบบทางเดินอาหารขับถ่ายอะไรปกติ
อ๋อ
แล้วก็สภาพจิตใจหรือว่าอันนี้ไม่อยู่ปกตินะก็อยู่เรียบร้อย
ค่ะ ก็ดูไม่ซึมเศร้าอะไรนะคะพอดูสายตาแล้วพี่ว่าสายตา
ใช่ใช่ใช่
ดูดีกว่าเมื่อก่อนอีกนะลูกนะเมื่อก่อนนี่สายตายังแบบดูเศร้าๆอ่ะ
อ่าได้เดี๋ยวไปเอาไปให้ อืม อืมได้ยาได้อะไรด้วย
เนาะลูกนะ หายวันหายคืนนะ
อืม
เห็นไหม นะลูกนะ หน้าตาเขาหล่อนะคะจริงๆเนาะเออ
อืมหน้าตาดี
มองหน้าเผินๆมาแบบ
เหมือนคนอ่ะ
เป็นลูกผสมน่ะ
อ่าใช่ มีหมาต้นแก่นะ
เนี่ยลูก โอ้แต่ว่าโหมันเป็นแบบ เหลือเชื่อเลยเนาะว่า
อืม
เพราะถ้าตัดมันก็คงจะลำบากอะนะคะจะตัดมันเนาะ
ตัดไม่ได้เพราะว่ามันต่อใช่อวัยวะเพศ
เพราะมันเป็นจุดสำคัญด้วย
หมอว่าไม่
มันจะไปฉี่ตรงไหนถ้ามันตัดออก
ได้ใช่
นะลูกนะไหนแม่ดูหน่อยสิ นี่ดูนิดเดียวดูนิดเดียว
คืนด้วยนะ
มันก็ฝ่อลงอะนะคะ
อืม
ก็คงต้องหลายเข็มเลยเนาะเพราะว่าก้อนขนาดนี้
อืม
โอ้โหพี่ยังไม่เคยเจอเลยนะแบบที่ว่าเป็นที่อวัยวะเพศตัวผู้แล้วเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อืม
เคยเจอเคสหนึ่งที่พี่เอาไปรักษาแต่ว่ารักษาที่อื่นนะเป็นที่ลูกอัณฑะค่ะ
อืม
เป็นรูเข้าไปเหมือนหนอนเจาะหรือเป็นรูประมาณเนี้ย
อืม
ก็พาไปทำคีโม4 เข็ม
อืม
หายขาดเลย
อืม
แต่ไอ้นี่เป็นที่แบบ บริเวณลำกล้องเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหไข่เน่า นะลูกเอ้ย
นี่ครับ
หล่อเว้ย <laughs> เน่าเว้ยหายวันหายคืนนะลูกนะ อะ